ท่านุทธศษาสนกิกชนทั้งหลายและท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้วต่อนนี้ไปก็เปนระกาศที่ท่านทั้งหลายจะรับการศึกษาในด้านการปฏิบัติประกรรมฐาน <c oughs> สำหรับในระยะนี้ เป็นระยะที่ท่านหลายศึกษาในด้านนาปานุสติกรรมฐานฉะนั้นขอท่านหลายจงสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติสำหรับกรรมฐานกองนี้ผมจะพูดละเอียดกว่ากองอื่นๆเพราะว่าเป็นแบบแผนที่มีความสำคัญสำหรับกองต่อไปก็จะพูดโดยย่อ คำว่าสนใจกับนาปานุสติกรรมฐานก็หมายความว่าจะนั่งอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะยืนก็ดีจะนอนก็ดีเอาจิตไปสนใจกับลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อย่างนี้เป็นแบบหนึ่งคือแบบข้อ,อนาของมหาปฏิปทานนสูตรสำหรับในแบบกรรมฐานสี่สิบเวลาให้ใจเข้ามีความรู้สึกว่าลมกระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหลือสะดือ เวลาใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือว่าริมพีปากถ้าคนมีริมพีปากเชิดจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบริมพีปากถ้าริมพีปากงุ้มจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบจมูกถ้ามีความรู้สึกสามฐานก็แสแดงว่า การทรงานาปานสติกรรมฐานของท่านเริ่มใช้ได้ผมใช้คำว่าเริ่มใช้ได้เพราะว่ายังใช้ไม่ได้เต็มที่ถ้าจะใช้ให้ได้เต็มที่ก็ต้องมีความรู้สึกว่าลมหายใจเบาลงแต่ว่าอย่าไปผ่อนลมหายใจให้เกิดความรู้สึกเองแล้วก็ในที่สุด ไม่มีความรู้สึกว่าหายใจถ้าไม่มีความรู้สึกว่าหายใจนี่แบกการของฌานสี่ะฉะนั้นอาการที่ท่านทั้งหลายพากันพยายามรู้ลมหายใจเข้าใ,ใจออกตามเป็นปกติก็จะเป็นการห้ามจิตไม่ให้ไปยุ่งกับนิวรห้าประการ และก็จะเป็นการห้ามจิตหรือว่าป้องกันจิตไม่ให้ไปยุ่งกับอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งหมดหลังจากนั้นจิตของท่านก็จะประกอบไปด้วยปัญญาต่อนนี้ป่จิตก็จะก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้เข้าถึงมิปัสนายานฉะ <c oughs> นั้นขอท่านประโยคาวาจรทุกท่านจงอย่าทิ้งอารมณ์การรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเสีย ถึงแม้ว่าท่านจะทํากองอื่นก็ตามต้องขึ้นอนาปานสติก่อนเสมอความจริงเรื่องของปะโสดาบันผมก็คิดว่าจะหยุดตั้งแต่เมื่อคืนที่แล้วแต่มาวันนี้มาคิดได้ว่าความจริงเรื่องการเขาเป็นปะโสดาบันนี่เป็นยากที่ว่าเป็นยากเพราะว่าจิตดวงเดิมของเรา มีการครบหาสมาคมกับกาอารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่เสมอฉะนั้นจงขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งหรือว่าย้ำอีกวาระหนึ่งคือการย้ำนี่ผมอยขอเอาความประพฤติด้วยการแนะนำของลัทธิฝ่ายตรงกันข้ามมาใช้ความจริงเขาจะเป็นลัทธิอะไรก็ตามถ้าของเขาดี เราก็คนนำมาใช้ <c oughs> ลัที่อันนี้เขาจะเรียกว่าลัที่อะไรไม่สำคัญสำคัญอยู่ตัวที่การประพฤติปฏิบัติเขาแนะนำกันว่าอย่างนี้เด็กๆในสมาคมนั้นเขาแนะนำว่าจงลืมพ่อจงลืมแม่จงลืมครูบาอาจารย์ลืมพระมาหากษัตริย์ลืมทุกอย่างเสีย เรามีความต้องการอย่างเดียวคือสังคมนิยมนี่เบรการี่สองโตขึ้นมาแล้วเมื่อถือปืนเข้าต่อสู้หวังย,ยึดพื้นที่เขาก็แนะนำว่าจงติดเกาะติดประชาชนหมายความว่าประชาชนอยู่ที่ไหนเกาะติดที่นั่น ไม่ทำตนให้เป็นศัตรูกับประชาชนทำตนให้เป็นมิตรกับประชาชนเรื่การที่สองเกาะติดพื้นที่พื้นที่ที่ใดที่เรารักษาอยู่พื้นที่นั้นเราจะไม่ยอมให้เป็นเป็นที่อยู่ของข้าศึก <c oughs> หมายความว่าจะไม่ยอมให้ฝ่ายตรงกันข้ามเข้ามายุ่งกับพื้นที่นั้นได้ ราการทีสามเกาะติดกองทัพเมันหมายความมาคู่ต่อสู้ข้าเราอยู่ที่ไหนเราจะเกาะติดที่นั่นไม่ยอมถอยเลกขาดแล้วต่อมาคติเขาก็มีว่ามึงมากูมุดมึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตามอันนี้เป็นคติของเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นคติการเมืองหรืออะไรก็ช่างเถอะเรามีความต้องการอย่างเดียวนำนโยบายของเขามาใช้ในด้านธรรมะของเราคำว่าลืมอันนี้ผมจะพูดเฉพาะขั้นระโสนดาบันอันดับแรกเราก็จึงลืมความทรงชีวิตตลอดการตลอดสมัยเสีย นี่ความรู้สึกเดิมของเรามีอยู่ว่าเราเกิดมาแล้วเราจะไม่ตายอารมณ์อย่างนี้เราลืมใช่หมดจงมีความรู้สึกใหม่ว่าความเกิดมีขึ้นมาได้ความแก่ความแปพรพวนมันก็มีได้เหมือนกันความป่วยไข้ไม่สบายมันก็มีได้ความตายมันก็มีได้ดังนั้นเราจะต้องตายแน่อันนี้เราไม่ลืม เราลืมความรู้สึกที่คิดว่าจะไม่ตายเสียหันก็มาหาความรู้สึกว่าเราจะต้องตายในแต่ก่อนที่เราจะตายเราก็ต้องเกาะติดเกาะติดอะไรกาะติดความดีให้ทำความรู้สึกไว้เสมอว่าถ้าเราเป็นคนดี ถ้าตายจากคนเป็นผีเราก็เป็นผีดีผีดีผีอะไรคือผีเทวดาผีพรหมหรือผีพระนิพพาน <c oughs> เป็นอันว่าดินแดนที่เราจะเป็นอยู่ไปดินแดนที่มีความสุขมากถ้าดีมากก็สุขมากดีปานกลางสุขปไปกลางดีน้อยสุขน้อย ดีน้อยสุกน้อยหมายถึงว่าเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาดีไปลกลางหมายถึงว่าเกิ <c oughs> ดเป็นพรหมอยู่ชั้นพรหมดีถึงที่สุดดีมากก็หมายถึงว่า,า,วาตายกิเลสเป็นสมุเทเฉตตวนาหารไปพนิพานนี่เราต้องเกาะติดความดีเมื่อก่อติดความดีและความดีที่เราจะพึงเกาะติด ตามที่ผมพูดมาแล้วก็คือหนึ่งเราไม่ลืมใช้ปัญญาวินิจฉัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระพุทธเจ้านี่เราจะเชื่อโดยที่เราไม่ใช้ปัญญาพิจารณาไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ชอบพระพุทธเจ้าทรงชอบคนที่ฟังแล้วนำไปคิดแล้วก็ทดลองในการปฏิบัติ ในเมื่อทดลองมีผลแล้วจริงค่อยเชื่อท่านดังนั้นอันดับแรกเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยการพิจรารณาเสียก่อนว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระจินวร์มีผลจริงหรือไม่เมื่อแน่ใจว่าดีแน่เราก็เชื่อพระพุทธเจ้าคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับพระธรรมยอมรับทับถือพระอริยสง ที่พยายามร้อยกรองพระธรรมวิน,นัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำไว้เพื่อเราศึกษากันอันนี้เราก็หมายความเราเกาะติดพระพุทธเจ้าเราเกาะติดพระธรรมเราเกาะติดพระอริยสงฆ์คำว่าเกาะติดพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสัพพปาปัสสะอระนัง ซึงแปลว่าเธอทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทั้งหมดทั้งกายวาจาและใจเราเกาะติดคำนี้เราไม่ทำความชั่วทุกอย่างกุศลส,สูประสมทาโรงสงสอนว่าเมื่อเราไม่ทำความชัว่วแล้วเราจงประพฤติแต่ความดีเราก็เกาะติดตัวนี้สร้างความดีให้เกิดขึ้นในที่ ในในทุกตทุกด้านที่พระองค์ทรงสั่งสอนทั้งกายวาจาและใจสามสจิตตปริโยทะปันนังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงตรัสว่าเธอจงทําใจของเธอผ่องใสาจากกิเลสอันนี้เราก็ต้องเกาะติดสรมถะและวิปัสสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสามเป็นด้านของวิปัสสนา ข้อหนึ่งเป็นด้ของศีลและสมาธิขอโทษข้อสองเป็นด้ของศีลและสมาธิข้อหนึ่งเป็นด้าการทำจิตให้มีความรู้สึกว่าความชั่วเป็นโทษเป็นทุกข์เป็นภยัยเอตังพุทธานาสาสนนังพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าทุกองตัดเหมือนกันอย่างนี้หมด คำสอนอย่างนี้ที่เราจะรู้ได้ก็เพราะอาศัยพระสงฆ์ไปพูดนำมาพระสงฆ์รับคำสอนจากพระพุทธเจ้าแล้วจำมาแล้วก็นำมาสอนพวกเราท่านประพฤติปฏิบัติได้แล้ว <c oughs> ยั่นั้นเราจรึงเกาะติดลืมความชั่วเสียทั้งหมดขึ้นชื่อความชั่วในอดีตท,ที่มีมาแล้วทั้งหมดเราลืมมันเสีย คือว่าเราไม่หันไปประพฤติความชั่วดใดๆทั้งหมดทั้งกายวาจาในใจเราเข้ามาเกาะติดความดีคือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ดูจริยาของพระพุทธเจ้าที่ทรงปฏิบัติมาอย่างไรเรากเกาะติดจริยาแบบนั้น เป็นอันบาราเกาะติดแล้วก็ดูพระสงฆ์ท่านหลายที่เป็นพระอรหันตัดก,กิเลสเป็นสมุทเฉตระหันได้พระสงปฏิบัติอย่างไรเราก็เกาะติดจริยาอย่างนั้นอันนี้เป็นการเกาะติด <c oughs> ต่อมาเราก็เกาะติดอีกเกาะติดอะไรคือเกาะติดศีลศีลพระมีเท่ไร่สองรอยยี่สิบเจ็ด สิ้นเลนมี1สิบสินครวาสเอาห้าเป็นสำคัญจะปฏิบัติสิ้นปก็ได้แต่ว่าสินห้าต้องถือว่าเป็นสําคัญเพราะว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีขรวาสก็ทรงแค่สินห้าเท่านั้น <c oughs> สําหรับพระเนนต้องถือว่าสินสองร้อยีสิบเ็ดและินสิบเป็นสิ้นปกติที่เราจะต้องปฏิบัติ จะไปปฏิบัติสินห้าไม่ได้นั่นก็จงระวังว่าถ้าเราบกพร่องในสินห้าก็มาถึงว่าสินสิบหรือสินสองรอยิี่สิบเจ็ดไม่มีสำหรับเราถ้าเราเป็นผู้ไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพาทติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุมัติให้กับเราฉะนั้นเมื่อเราจะเกาะติดศิน <c oughs> เราจะเกาะติดสินเราก็ต้องลืมลืมอะไรอันนี้คุณฟังไว้แล้วก็จำว้นะให้มันเป็นนิทัศนะประจําใจของเราเราฟังคําสอนกันมากกว่าที่อื่นทั้งหมดแต่ถ้าว่าถ้าจิตใจของท่านไม่สามารถจะลดความชั่วทรงความเป็นประสูดาบันได้ ผมจะเสียดายเวลาที่ผมแนะนำอย่างยิ่งคามันลืมทั้งหมดเราลืมอะไรเราลืมความโหดร้ายคืออารมณ์จิตที่ขายความเมตตาบารนีนี่ลืมมันเสียเรามีแต่อารมณ์จิตที่ประ,ประกอบด้วยความเมตตาราณีเป็นสำคัญ นี่ม่นเนว่าเราลืมความโหดร้ายเรวก็เกาะติดความเมตตาปราณีอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นสิ่งข้อที่หนึ่งสิงข้อที่สองลืมมือไวหมายถึงว่าการฉกจริงเบี่งลาวการรับการขโมยการยื้อแย่งทรัพย์สินของเขามือไหวหรือใจไวเท่าใจมันช้ามือมันก็ช้า ถ้าใจไวมือมันก็ไวให้มันไวด้วยกันเราลืมความมือไวในด้านความเร็วเสียลืมใจไวในด้านความเร็วเสียถ้าใจเราไม่ยุ่งกับความเร็วมือหรือวาจามันก็ไม่เล็วเหมือนกัน นี่การที่อยาคิดลักคิดขโมยคิดยี่ยงคิดคิดคิด,ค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 ดโกงทรัพย์สินงเขาบอกคนอื่นเราลืมมันเสียเรามีอารมณ์ตรงกันข้ามคือแทนที่เราจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเราสร้างความรู้สึกสมัยคือเกาะติดทานการให้นี่ลืมนะขอรับนี่เราลืมลืมลักลืมขโมยลืมทุจริต แต่ว่าเราเกาะติดผลวุตทายการให้หวังในการสงเคราะห์เป็นสำคัญอันนี้ธรรมารมของเราให้เกาะติดตัวนี้ไว้วัาเรามีจิตเมตตากรุณาสงสารคนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายสงสารเขาเหมือนกับสงสารตัวเราอันนี้เราใช้อารมณ์เกาะติดคือแทนที่เราเราจะแย่งจะลักจะขโมยเขาเรากลับเป็นผู้ให้ ตั้งใจคิดว่าจะให้ไว้เสมอแล้วก็เต็มใจในการให้ถ้าเรามีถ้าเราไม่วัตถุไม่มีวัตถุเป็นที่ให้เราก็ให้แรงงานช่วยแรงงานถ้าแรงงานเราไม่มีจะให้เราก็ให้ปัญญาช่วยในการแนะแน,ะนําเป็นอันว่าเรากลับใจเจรมอยากจะได้ของเขากลายเป็นผู้ให้ เราลืมคิดลักคิดจโมยแต่แล้วเกาะติดในการให้มันก็เป็นการทำลายป้องกันความชั่วในด้านของศีลที่จะละเมิดศินเสียได้ในข้อที่สองข้อที่สามเราลืมความเป็นคนใจเร็วคำว่าใจเร็วในที่นี้คือใจลืมคิดเห็นลูกเขาเห็นเมียเขาคนในบกครองเขาในคนในบกครองของเขา เรามีความต้องการอย่าสมสู่อยู่ร่วมกันในฐานะสามีภรรยาโดยที่ไม่รับอนุญาตทันจากท่านผู้ปกครองหรือเ,เจ้าของของเขานี่เป็นความชั่วที่เราจะต้องลืมเราลืมมันเสียอารมณ์อย่างนี้อย่าให้มีในจิตของเราเราก็เกาะติดอารมณ์สันโดษ พอใจแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียของเราเท่านั้นไม่ปรารถนาจะไปล่วงเกินยื้อย่างบุตรทินดาสามีข้าทาหญิงชายคนในปกครองของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งคำว่ากาเมนี่ไม่ใช่เฉพาะผัวเขามีเขาลูกเขาหลานเขาเลงเขาคนใชาเขาคนในปกครองของเขา ถ้าเราเขายังมีผู้ปกครองอยู่เรามไม่ได้รับธรรมะไปร่วมรักถึงแม้ว่าจะมีความพอใจในระหว่างสิ่งกันและกันก็จัดว่าเป็นโทษของกามีมีการประพฤติปฏิบัติขอ้อนี้ต้องละเอียดนิดหนึน่งอันนี้เราก็เกาะติดสันโดษถ้าเราเป็นคนโสดก็พอใจในความเป็นโสดเกาะติดความเป็นโสด ต้องการจะแต่งงานก็จะมีความยินดีเกาะติดเฉพาะพัญญาและสามีของเราเท่านั้นส่วนบุคคลอื่นใดเราไม่ต้องการสำหรับสิงข้อที่สี่เราจะต้องลืมวาจาสีสถานไม่มีในอารมณ์จิตของเราหนึ่งพูดไม่จริงสองพูดหยาบ สามพูดเยอแยังยุยงแต่ทแข่งแสเขาแตกราวสิ่งกัน่ลกันแตกความสามัคคีสี่พูดวาจสาสำรากเป็นที่สะเทือนใจของบุคคลผู้อื่นคือไร้ประโยชน์าการสี่อย่างนี้เราต้องลืมมันเสียไม่พึงประสงค์จะนำมาใช้ มันจะมีประโยชน์เพียงใดก็ตามทีก็ถือว่ามันไม่ใช่ความปรารถนาของเราเรามีความต้องการอย่างเดียวคือเกาะติดสัจธรรมกาติดความจริงจะพูดอะไรก็ตามจะพูดตรงต่อความเป็นจริงเสมอแต่การพูดจริงต้องมีความฉลาดฉลาดในการพูดจริง หมายความว่าต้องดูการดูสมัยถ้าบาลยะถ้าพูดจริงไปมันจะเป็นโทษแล้วก็ต้องหลบไปสนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับทำลายประโยชน์ของเขาเราจะต้องลืมคำหยาบที่เราเคยใช้จะมีวาจาแต่เฉพาะวาจาอ่อนหวานเป็นที่ชื่นใจ เราจะต้องลืมวาจาที่เราจะทำให้บุคคลอื่นเขาแตกแยกซึ่งกันเลยกันเพื่อ,อยุให้รำทำให้รัวยุยางแต่แคปงแสอันนี้ลืมมันเสียใช้แต่วาจาที่สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นและเราจะต้องลืมที่มีความรู้สึกว่าน้ำเมาเป็นของดี คำว่านำ้ำเมาเป็นของดีมีประโยชน์เพื่อสังคมเราเลิมมันเสียกต็ติดคิดว่าน้ำเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทสุราเมระยะมชาประมาทฐานนาเวรมณีสุราและเมรไรก็ดีดื่มเข้าไปแล้วมันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททำคนให้เสียคนทำจริยาให้เสียเมยจริยา คิดว่าคนใดที่มีความประมาทอยู่สมเด็จพระบรมครูท่านกล่าวว่าเป็นคนที่ก้าวเข้าไปหาความตาย